เอาละครับก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้เราจะพา เอฟ ซี ทุกท่านมาดูหน้างานนะฮะ งานของเราก็จะเป็นงานโครงหลังคาโกดังโรงงานนะครับผม ขั้นตอนแรกเราก็เริ่มหาลายวางเพจนะฮะวันนี้ก็วันแรกครับผมโรงงานวันแรกนะฮะก็จะได้งานคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมกับเนื้อที่แปดร้อยตารางเมตรนะฮะก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับผมแล้วเราก็จะพาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านนะฮะเดินดูหน้างานซะหน่อย กับบรรยากาศตอนเย็นนะฮะบรรยากาศก็ดีนะฮะหน้างานก็ดีราบรื่นไปหมดครับผม ก็ขอฝากกันด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านหรือเพื่อนคนไหนท่านไหนสนใจนะฮะมันจะเป็นงานโครงหลังคางานรับเหมาต่อเติมก็ติดต่อมาได้นะฮะทางเพจ Facebook ของช่างเอกนิวัฒน์หนึ่งหนึ่งเก้าครับผม เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เพจไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมอ่า เอฟ ซี คนไหนสนใจนะฮะติดต่อมาครับผมช่างเอกยินดีรับใช้พี่รับใช้น้องยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับผมราคาเป็นกันเองครับ บรรยากาศหน้างานก็ประมาณนี้แหละครับผม สวยงามตระการตาวิวดีครับผมยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับ รับรองว่าเรามีคลิปขั้นตอนการทำต่อไปให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูแน่นอนครับผม เอฟ ซี ทุกท่านต้องได้เห็น สุดท้ายขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาดูนะฮะ ยังไงก็ติดตามกันต่อนะ อี พี สองครับผมมีแน่นอน